ตอนที่ 36 Walk of Charm มันน่าจะจมน้ำตายแทนพี่มัน เสียงบิดาตะโกนด่าประชดลูกชายที่เหลือให้ภรรยาตัวเองฟัง พูดอย่างนั้นได้ยังไงกัน จะเป็นใครก็ไม่ดีทั้งนั้น เป็นลูกทั้งคู่น่ะ ผู้เป็นมารดาร่ำไห้ ก็มันไม่เอาถ่าน สู้พี่มันไม่ได้แม้แต่นิดเดียว แม้ประตูห้องจะปิดลง แต่เสียงพูดก็ยังดังก้องบ้านไม้หลังใหญ่อยู่ดี ดาวเหนืออยากวิ่งไปตามตัวพี่ชายของเขากลับ แต่หนทางก็มืดครึ้มเกินกว่าเขาจะเห็นทาง ทุกครั้งที่เขาเห็นพื้นน้ำ ตัวของเขาจะแข็งทื่อ และนั่นคือสาเหตุที่เขาไม่ชอบอยู่บ้าน เพราะบ้านอยู่ติดริมน้ำ พี่ตะวัน ขึ้นมาได้แล้ว เสียงเด็กหนุ่มตะโกนเรียกพี่ชาย หวังจะได้เห็นเขาโผล่ขึ้นมาจากใต้ท้องน้ำ แต่ทุกครั้งกลับนิ่งสนิท ไร้ซึ่งการเคลื่อนไหวใดๆ เขาไม่ได้ฝันถึงวันนั้นมานานเต็มที ตั้งแต่เขาทำงานให้ร้านทริสเกล กระนั้นเสียงก่นด่าว่า เขาไม่ควรมีชีวิตอยู่ของบิดาไม่เคยจางหายไป ทั้งภายในความฝันหรือความเป็นจริง ทุกครั้งที่เขาไปช่วยมารดาที่ร้านขายทอง สายตาของพ่อจะเหลือบมองอย่างดูถูกดูแคลน ย้ำคำพูดที่ว่ายมทูตมาเอาวิญญาณไปผิดคน ขอบคุณครับ นายหญิง ดาวเหนือเอ่ยกับชยาดาด้วยน้ำเสียงอิดโรย ตอนที่เขานับเลขตัวสุดท้าย และเธอแก้มัดเขาออกจากไม้ขึงรูปตัว X ภายในห้องเพลย์กราวด์ที่สมาคมจัดให้มีเตียงขนาดใหญ่ตั้งไว้ ซึ่งผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนรู้ดีว่ามีเผื่อไว้สำหรับคู่ที่ต้องการใช้เตียงเพื่อเป็น prop ประกอบกิจกรรม มากกว่าไว้สำหรับร่วมหลับนอนกัน ชยาดาพยุงดาวเหนือไปนั่งอยู่บนเตียง ในขณะที่เธอนั่งลงข้างเตียง เป็นลักษณะเดียวกับที่ชายหนุ่มชอบทำเวลาที่อยู่บ้านเธอ หากแทนที่ดาวเหนือจะนั่งบนเตียง เขากลับนั่งลงกับพื้น และเอาหัวหนุนตักของนายหญิงแทน เหมือนเด็กตัวน้อยๆ นอนบนตักผู้ใหญ่ นายรู้ไหม ตอนฉันเด็กๆ ฉันก็เคยจมน้ำทะเลนะ ฉันอายุแค่10 ขวบ และจำอะไรไม่ได้มาก แต่กลับจำได้อย่างแม่นยำว่าก่อนที่ตัวเองจะมองไม่เห็นอะไรแล้ว ฉันมองเห็นแขนของพี่แดนดึงตัวฉันขึ้นมาจากใต้น้ำ หญิงสาวเอามือลูบศีรษะของทาสหนุ่มเบาๆ และเล่าต่อ มีคนเคยพูดว่ามนุษย์เราเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ของตัวเอง พอหมดหน้าที่แล้วพวกเขาก็จะจากโลกนี้ไป บางคนเกิดมาเพื่อใช้กรรม บางคนเกิดมาเพื่อใช้บุญ บางคนเกิดมาเพื่อเตือนสติคนอื่น และบางคนเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ฉันรู้สึกว่าฉันรู้หน้าที่ของตัวเองเป็นครั้งแรก ทาสหนุ่มขยับตัวเพื่อให้เขาสามารถมองเห็นใบหน้าของนายสาวในระหว่างที่เธอพูดเตือนสติเขาได้ชัดๆ บางที สาเหตุที่ฉันไม่จมน้ำตายในวันนั้น ก็เพราะหน้าที่ของฉัน คือฉันต้องมาบอกนายว่า เรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ของนายไม่ใช่ความผิดของใคร พี่นายหมดหน้าที่บนโลกนี้แล้ว นายเองต่างหากที่ยังต้องค้นหาหน้าที่ของตัวเองอยู่ และทำมันให้สำเร็จ ดาวเหนือจับมือของชยาดามากุมไว้แต่ไม่พูดอะไรต่อจนกระทั่งถึงเวลาที่เขาเริ่มปรับตัวได้กับบาดแผลของตัวเองและตัดสินใจชวนหญิงสาวกลับบ้าน ตลอดทางดาวเหนือนั่งคิดในใจว่าชยาดากับปรินเซสมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือทั้งคู่เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและอ่อนโยนที่สุดเท่าที่เขาเคยพบมา นอนที่นี่นะ ชยาดาดึงแขนดาวเหนือตอนที่เขาอุ้มร่างเธอวางลงบนเตียงนอนหญิงสาวขยับตัวไปด้านหนึ่งของเตียงเพื่อเปิดทางให้ดาวเหนือนอนลงข้างๆเธอเขาทำตามคำสั่ง เขานอนตะแคงตัวหันหน้าไปหาเธอ ฉันขอโทษที่ทำร้ายนาย ชยาดาไล่นิ้วลงบนบาดแผลเบาๆระวังไม่ให้เขาเจ็บ คุณไม่ได้ทำร้ายผม คุณปลดปล่อยผม ตั้งแต่วันที่พี่ชายของเขาจมน้ำเขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยแม้แต่คนเดียว แม้กระทั่งตอนที่ปรินเซสช่วยเขาในห้องบำบัดเขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมพอเขาได้เล่าเรื่องของพี่ชายให้ชยาดาฟังก็รู้สึกเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อยสัตว์ร้ายในใจออกมาจนหมดสิ้น ชยาดาขยับตัวเข้าใกล้ดาวเหนือมากขึ้นจนกระทั่งเธอได้กลิ่นเหงื่อผสมกับโคโลนอ่อนๆจากตัวเขาแล้วจู่ๆเธอก็ตั้งคำถามขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย นายตั้งใจเอาการประมูลทาสมาทดสอบฉันใช่ไหม ดาวเหนือหรี่ตาจ้องเธอราวกับกำลังประเมินว่าเขาควรจะตอบว่ายังไงแต่ดูเหมือนนายสาวจะจับได้ อย่าโกหก ชยาดายกนิ้วชี้หน้าเขานายทาสเบิกตากว้าง นิดหน่อย เขาตอบซ่อนคำโป้ปดไม่เก่ง นายรู้ว่ายังไงฉันต้องประมูลนายอยู่ดี หญิงสาวกัดกระพุ้งแก้ม แค่เดาๆเอาน่ะ เขาหลับตาลงแสร้งทำเป็นง่วงนอนนายสาวขยับใบหน้าเข้าหาเขาทำท่าเหมือนจะจูบทาสหนุ่มเพื่อกล่าวราตรีสวัสดิ์ดาวเหนือยื่นปากให้จูบเหมือนเคย โอ๊ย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  เสียงร้องของดาวเหนือดังขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อริมฝีปากล่างของเขาถูกชยาดาทั้งดึงทั้งกัดจนเขาพูดไม่ออก ถ้านายยังจูบคนอื่นอยู่อีกครั้งหน้าจะไม่ใช่แค่ปากที่จะโดนกัด ฉันจะกัดไข่นายด้วย หญิงสาวขู่เขาหลังจากที่เธอยอมปล่อยฟันออกจากปากของชายหนุ่ม ทำไมเปลี่ยนเรื่องเร็วจังตามไม่ทันหัวสมองคิดอะไรอยู่เนี่ย ดาวเหนือตัดพ้อ ถ้าใครมาขอจูบอีกบอกแฟนขี้หึงจูบไม่ได้แล้วเข้าใจไหม ชยาดาตะกายร่างขึ้นไปนอนบนแผ่นอกของเขาแสดงอาการหึงหวงอย่างเต็มที่ดาวเหนือเบิกตากว้างเป็นคำถามให้ชยาดาแต่หญิงสาวได้แต่อมยิ้มชายหนุ่มจ้องตาเธออยู่พักใหญ่แล้วจึงเริ่มเข้าใจ ครับนายหญิง ดาวเหนือตอบลูบมือขึ้นคลึงไปมาบนต้นคอของหญิงสาวเธอถอดกางเกงของเขาออกแล้วปลุกวิญญาณของดาวเหนือน้อยขึ้นมาทักทาย คุณจะทำอะไร ดาวเหนือครางเสียงสั่น ทำแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมอดใจไม่อยู่ผมไม่มีถุงยาง ชยาดาตะกายไปเปิดลิ้นชักแล้วดึงห่อหนึ่งออกมา นายจอมเจ้าชู้ไม่เคยไปอยู่ที่ไหนและไม่ซ่อนถุงยางไว้รอบบ้านและถึงแม้เขาจะไม่อยู่ที่นี่แล้วแต่ทั้งปรินเซสและชยาดาก็ยังมีทรัพย์สมบัติของชายหนุ่มหลงเหลืออยู่ทั่วทุกซอกทุกมุมแม้กระทั่งในห้องครัว ไม่คิดว่าความรอบคอบของพี่แดนจะเกิดประโยชน์เข้าก็วันนี้ ชยาดาคิด ดาวเหนือเพิ่งเริ่มหลับตาลงไปได้เพียงชั่วโมงกว่าๆหลังจากที่พวกเขานอนเล่นกิจกรรมแบบคู่รักวานิลากันกว่าครึ่งค่อนคืนจนกระทั่งเสียงนาฬิกาปลุกจากมือถือของชยาดาดังขึ้น คุณตั้งนาฬิกาปลุกไว้ทำไม ชายหนุ่มถามขยี้ตาไปมาแล้วตั้งใจปลุกชยาดาด้วยรอยจูบเพื่อที่เธอจะได้ลุกขึ้นมาปิดมือถือของเธอแต่ชยาดากลับสะบัดตัวกระโจนจากเตียงอย่างรวดเร็วตายแล้วตายแล้วตื่นเร็วตื่นเร็ววันนี้ต้องไปหานายหญิงพรุ่งนี้วันเกิดคุณปรินเซสพี่แดนกำลังจะมาแล้ว ชยาดาเพิ่งนึกออกว่าเธอนัดให้แดนมารับเธอที่บ้านเพื่อที่พวกเขาจะได้ขับรถไปด้วยกันเธอกระวิดกระวาดลุกขึ้นยืนและคว้าเสื้อและกางเกงส่งให้ดาวเหนือใส่ อะไรนะ ดาวเหนือตะโกนร้องแต่ก็ยอมสวมกางเกงยีนและเสื้อยืดเข้าปิดลำตัวอย่างรวดเร็ว ไม่ทันแล้ว เสียงแดนดินตบประตูห้องที่เปิดกว้างอยู่อย่างเปิดเผยจนเห็นเจ้าของห้องกับทาสหนุ่มของเธอกำลังตะเกียกตะกายจัดเสื้อผ้าของตัวเอง พี่แดนยังไม่ถึงเวลาเลยทำไมมาเร็วจัง ชยาดาตัดพ้อแดนไม่ตอบแต่มองหน้าอดีตคู่มั่นสาวด้วยสายตาประหลาด ทำไม ผู้หญิงมีเซ็กก่อนแต่งงานไม่ได้หรือไง หญิงสาวเขม่นตาใส่แดนก่อนพ่นคำถามอย่างฉุนๆ เฮ้ย เหียกินปูร้อนท้อง ตัวของดา ดาจะนอนกับผู้ชายกี่คนก็เรื่องของดาพี่เคยสนใจเรื่องนี้ซะที่ไหน เพียงแต่รู้สึกปวดใจนิดหน่อย ที่มีคนเคยบอกว่าขอนอนกับผู้หญิงดีกว่าแต่งงานกับพี่แดน ประโยคหลังแดนทำเสียงสูงเลียนแบบหญิงสาวจนถูกชยาดาปล่อยหมัดชกเข้าที่หน้าอกอย่างแรง เดี๋ยวเธอพี่แดน ดาจะฟ้องคุณปรินเซส อดีตคู่มั่นทำเสียงขู่แล้วผลักร่างแดนดินออกไปติดประตูก่อนที่เธอจะเดินหนีตัวปลิวแบบ Walk of Shame ออกนอกห้องไปอย่างอายๆ